สวัสดีครับ วันนี้จะมาพามาชมมีดเหน็บนะครับ ที่งานที่เป็นงานที่ลูกค้าสั่งทำนะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นเหล็กบาร์เลื่อยนะครับ เนี่ย ด้ามเป็นไม้สาทรครับ หมุดเป็นหมุดทองเหลือง 6 มิลครับ แล้วก็มีรูสำหรับร้อยเชือก เดี๋ยวลองฟันไม้กันดูครับ เป็นไม้เคี่ยมนะครับเนี่ย ครับ ขอบคุณครับ สนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับ